ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 525 ถูกจับกุม ก่อนหน้านี้เสียงระเบิดภายในหุบเขามดปีศาจนั้นมันรุนแรงจนเกินไป ดังนั้นแล้วจึงได้สร้างความสนใจให้กับเผ่าพันธุ์ที่มีภูมิปัญญานั่นเอง ในขณะที่ชูเทียนก็ไม่มีเวลาออกจากหุบเขาแห่งนี้ได้ทัน เพียงแค่อึกใจเดียว กองทัพของเหล่าแมลงวิญญาณก็เต็มไปหมดที่ด้านหน้าของหุบเขา ไม่ว่าจะเป็นเผ่าแมงมุม เผ่าแมงป่อง เผ่ามด และก็เผ่าอื่นๆอีกมากมาย เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ากองกำลังดังกล่าวนี้จะต้องเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ทรงพลังไม่น้อยเลย ภายในหุบเขามดปีศาจนี้ มันเต็มไปด้วยซากศพของมดปีศาจที่ทำให้ดวงตาของเหล่าแมลงวิญญาณแทบจะลุกเป็นไฟ และแสดงท่าทางตื่นตะลึงเป็นอย่างมาก เมื่อพวกมันเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า รังมดปีศาจนี้มันมีมดปีศาจอยู่ราวๆ 10,000 ตน แน่นอนว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นเขตแดนต้องห้าม แม้แต่พวกมันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ภาพที่เห็นในครั้งนี้จะเป็นเรื่องจริง มดปีศาจมากมาย ถูกจัดการตายไปหมดเลยเหรอเนี่ย ในตอนที่ฉูเทียนยังไม่ได้จากไป เขาก็ลุกขึ้นยืนและกล่าวออกไปว่า เฮ้ย สวัสดี เหล่าแมลงวิญญาณก็จับจ้องมองมายังร่างกายของฉูเทียนเป็นสายตาเดียวกัน เอ๊ะ นี่มันคือสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์ไหนกันเนี่ย นั่นก็เป็นเพราะว่าผ่านมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ที่พวกมันอาศัยอยู่ในดินแดนใต้พิภพ ซึ่งมีน้อยมากๆ ที่อสูรวิญญาณจะเดินทางขึ้นไปบนพื้นผิวโลก กว่า 90% ของพวกมันไม่รู้จักมนุษย์เลย ดังนั้นพวกมันจึงมองไปยังฉูเทียนที่เป็นเหมือนกับเผ่าพันธุ์ที่แปลกใหม่ มดอสูรเหล่านี้เจ้าเป็นคนสังหารอย่างนั้นหรือ แล้วภาษาที่เจ้าใช้เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานอย่างนั้นหรือ เอ๋ฉูเทียนก็ไม่ค่อยชำนาญหรือเข้าใจภาษาของแมลงวิญญาณเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาแมลงวิญญาณโบราณ แต่ทว่าเขาก็ยังพอที่จะเข้าใจและสนทนาได้ สำหรับมดปีศาจที่ตายไปนั้น พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายเป็นอย่างมาก พวกมันได้ยึดครองหุบเขาแห่งนี้ ซึ่งอาจจะสร้างหายนะให้กับเหล่าแมลงวิญญาณพวกนี้ได้ แต่ในตอนนี้นั้น ฉูเทียนได้ช่วยสังหารพวกมันแทนแมลงวิญญาณไปแล้ว กำจัดหายนะให้ เช่นนั้น เขาเองก็ควรจะกลายเป็นวีรบุรุษถึงจะถูกนะสิ ในตอนนั้น ฉูเทียนก็เร่งรีบตอบกลับเหล่าแมลงวิญญาณในทันที ด้วยเกรงว่าแมลงพวกนี้จะคิดว่าเขาเป็นคนร้าย ใช่แล้ว ข้าผ่านมาทางนี้ ก็เห็นพวกปีศาจเหล่านี้อาละวาดไปทั่วเลย อีกทั้งพวกมันยังเข้ามาทำร้ายข้าด้วย ดังนั้นข้าเลยใช้วิชาลับสังหารพวกมันไปทั้งหมดเลยนะสิ ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าหรอกนะ เพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้แล้ว พวกเราก็ต้องช่วยกันน่ะ ข้าเองในตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บอยู่เล็กน้อย มันคงจะดีหน่อย หากว่าพวกเจ้ามอบยารักษาเพื่อขอบคุณข้า เฮ้ยเป็นเขางั้นเหรอเนี่ย บัดซบ พวกเราอุตส่าห์เลี้ยงดูมดปีศาจพวกนี้เอาไว้ แต่เจ้าสารเลวเนี่ยกลับสังหารพวกมันไปงั้นเหรอ ภาษาแมลงวิญญาณราวกับว่าเป็นเสียงดนตรีพูดคุยกันด้วยความรวดเร็ว ทันใดนั้นมันก็เกิดความโกลาหลวุ่นวาย ฉูเทียนเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าแมลงวิญญาณพวกนี้กำลังพูดถึงสิ่งใด เพราะเขาสามารถสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่รุนแรงที่พลั่งพลูออกมา ซึ่งพอจะคาดเดาสิ่งที่พวกมันพูดได้บ้างแล้ว บัดซบ สารเลว เอ๊ะดูเหมือนว่ามดปีศาจในหุบเขาแห่งนี้ จะเป็นเหล่าแมลงวิญญาณพวกนี้สินะ ที่ทำการเลี้ยงมันเอาไว้น่ะ หากจะให้คิดดีๆ งานอดิเรกของเผ่าพันธุ์ใต้พิภพนั้น ก็คงจะไม่ใช่การปลูกดอกไม้หรอกนะ แต่คาดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นการเลี้ยงดูรังมดปีศาจเนี่ย มันก็คงจะใช่สินะ มดปีศาจนั้นนับว่าเป็นสิ่งล้ำค่าที่หายากมากๆเลย แต่ชูเทียนกลับสังหารพวกมันไม่มีเหลือ นั่นย่อมสร้างความเสียหายมากมายมหาศาลให้กับพวกมันเป็นแน่ เรื่องนี้ก็แทบจะไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเลย จับมันไว้ จับเจ้าสารเลวนั่นซะ ฉูเทียนในเวลานั้นก็ไม่มีโอกาสจะอธิบายอะไรเลยแม้แต่น้อย หอกศิลามากมายก็พุ่งตรงมายังเขา ทั้งคมดาบสายลม และลูกศรที่แหวกอากาศพุ่งตรงเข้ามาอย่างรุนแรง กระหน่ำเข้ามายังด้านหน้าของเขา มารดาแกเถอะ นี่ข้าจะโชคร้ายอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย พวกแมลงวิญญาณเหล่านี้ไม่เป็นมิตรเอาซะเลย จะดีจะร้าย บิดาก็เป็นสิ่งมีชีวิตคนแรกที่เดินทางมาจากพื้นผิวโลกเชียวนะ ในเวลานี้พลังจิตวิญญาณของฉูเทียนที่ได้รับบาดเจ็บนั้น มันยังไม่หายดีนัก พลังวิญญาณเองก็ยังฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่ หากว่าต้องต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่มากมายขนาดนี้ ฉูเทียนคงจะเละเป็นเต้าหู้บดแน่ เจ้าจิ้งจอกน้อยที่เห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีนัก มันได้นำขวดหยกออกมาหลายขวด ขวดหยกเหล่านั้นได้ลอยขึ้นสูง ส่องแสงประกายวับวาว ก่อนที่วานอนยักษ์ มังกรทมิฬ หมาป่าอสูร3ตน มังกรเงินปัตภี และยังมีอสูรวิญญาณในระดับ3อีก4ตน ได้ถูกเรียกออกมา เหล่าอสูรวิญญาณพวกนี้ได้ถูกอัญเชิญให้ออกมาขวางเหล่าแมลงวิญญาณเอาไว้ แม้ว่าสัตว์อสูรพวกนี้จะอยู่ในระดับ3ที่มีพลังที่ร้ายกาจ แต่ทว่าจะสามารถขวางกั้นได้นานขนาดไหนกันนะ ในเวลาเดียวกันนั้น ฉูเทียนก็รีบพาเจ้าจิ้งจอกน้อยหนีทันที เขารีบใช้พลังมิติเคลื่อนย้ายหนีออกมาจากหุบเขา แต่กลับสามารถเคลื่อนย้ายได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ฉูเทียนไม่สามารถเคลื่อนย้ายข้ามมิติได้ต่อ ก่อนที่เขาจะรู้สึกวิงเวียนหน้ามืดแทบจะยืนไม่อยู่เลย โลหิตก็ไหลออกมาจากจมูกของเขา โอ้ นี่มันจิตวิญญาณได้รับบาดเจ็บสาหัสพลังฝึกตนก็ยังไม่ฟื้นกลับมา นี่ก็นับว่าโชคดีแล้วที่เขาไม่หมดสติลงไปในทันที เหล่าอสูรวิญญาณที่เจ้าจิ้งจอกน้อยเรียกออกมานั้นพวกมันก็ถูกสังหารไปเรียบร้อยแล้ว เร็วเข้าไอ้เจ้าสารเลวนั่นมันมีความแข็งแกร่งเกินกว่าจะคาดการได้ เหล่าผู้เชี่ยวชาญของแมลงวิญญาณได้พุ่งไล่ล่าตามฉู่เทียนไปพร้อมกับตะโกนออกมาเสียงดัง พวกมันได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมองเห็นเป็นริ้วแสงเคลื่อนที่ผ่านไปมาอย่างรวดเร็วเข้าล้อมกรอบฉู่เทียนเอาไว้ในทันที บัดซบพวกเราอุตส่าห์เตรียมไข่นั่นไว้มอบให้กับราชินีแมงมุมแต่เจ้ากล้าขโมยของเหนือหัวไปอย่างนั้นหรือนี่ ไอ้เจ้าสารเลวไอ้เจ้าบัดซบไอ้เจ้าโจรร้ายวันนี้จะต้องถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆเจ้าต้องแหลกออกเป็นชิ้นๆเนื่องด้วยแมลงวิญญาณพบว่าไข่ของมดปีศาจนั้นก็หายไปหมดด้วยทำให้พวกมันยิ่งโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิม เพราะไข่มดปีศาจนั้นถือว่าเป็นวัตถุดิบคุณภาพสูงหากว่าราชินีแมงมุมรู้เข้าจะต้องโกรธเกรี้ยวอย่างแน่นอนเลย ทั้งเมืองและเผ่าของพวกมันจะต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงเป็นแน่ ใช่แล้วฉู่เทียนได้สร้างอาชญากรรมครั้งใหญ่ขึ้นมา เหล่าแมลงวิญญาณพวกนี้คงยากที่จะให้อภัยกับเขาได้ ฉู่เทียนคงจะต้องถูกสังหารอย่างไม่ต้องสงสัย ในตอนนั้นฉู่เทียนก็โคจรพลังวิญญาณพร้อมกับเรียกกระบี่วิเศษสีดำทมิฬออกมา ในเวลาเดียวกันนั้นเหล่าแมลงวิญญาณก็โจมตีเข้ามายังฉู่เทียนก่อนที่เขาจะใช้วิชามิติหลบหนีไปทำให้การโจมตีของพวกมันไร้ผลกระบี่เทพมารได้สร้างปราณกระบี่หลายสายกวาดออกไปสังหารเหล่าแมลงวิญญาณอย่างง่ายดาย ในขณะที่เจ้าจิ้งจอกน้อยก็ทำการอัญเชิญอสูรมังกรปีกคู่ออกมา ฉู่เทียนก็ได้โอกาสเหินขึ้นไปนั่งบนหลังมังกรบินพร้อมกับขี่มังกรปีกคู่ออกไปจากหุบเขานี้ ไม่อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ในตอนนั้นก็มีแมลงวิญญาณบางตนไม่รู้ว่าใช้วิชาลับอะไรออกมาพื้นดินรอบๆนั้นเกิดเสียงดังสนั่นและเกิดแรงดึงดูดมหาศาลทำให้ศิลาด้านบนร่วงหล่นลงมาบดขยี้ไปยังมังกรปีกคู่ร่างกายของมันราวกับว่ามีน้ำหนักหลายหมื่นจินศิลาหลายร้อยก้อนนี้ได้ทะลวงเข้ามาในร่างของมังกรปีกคู่ร่วงหล่นลงมาบนพื้นทันที ฉู่เทียนที่มีสัมผัสที่คมกริบก็อาศัยโอกาสก่อนที่จะหล่นลงมาบนพื้นพลังวิญญาณเข้มข้นบิดเบี้ยวพร้อมกับพาเจ้าจิ้งจอกน้อยกระโดดลงมาจากมังกรปีกคู่ ตู้มในตอนนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่ว เหล่าแมลงวิญญาณก็พุ่งมาไม่หยุดหย่อนพร้อมกับเข้าจู่โจมฉู่เทียนครั้งแล้วครั้งเล่าฉู่เทียนก็กระโดดลอยออกไป พร้อมกับนำเม็ดยาเจนหยวนออกมากินแล้วรวบรวมพลังมิติอีกครั้งพาเจ้าจิ้งจอกน้อยหนีไปทันทีในเวลานี้เขาได้หายไปจากหน้าเหล่าแมลงวิญญาณอีกครั้งแล้ว เฮ้มันหายไปไหนกัน ทักษะมิติที่หายากนี้เหล่าแมลงวิญญาณได้จ้องมองไปยังพื้นที่รอบๆแต่ก็ไม่สามารถมองเห็นแม้แต่เงาได้เลย ดูเหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลยคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอกแมลงวิญญาณที่เป็นหัวหน้าได้คำรามลั่นออกมา กลับไปรวบรวมคนมาถึงแม้ว่าจะต้องพลิกแผ่นดินก็ต้องหามันให้เจอ ราวๆ15 นาทีเหล่าแมลงวิญญาณหลายพันตนก็รวมตัวกัน เริ่มค้นหาไปทั่วทุกพื้นที่ไม่ปล่อยผ่านไปแม้แต่ระเบียดนิ้วเดียวเพื่อค้นหาฉูเทียนท่ามกลางผู้เชี่ยวชาญของแมลงวิญญาณถึงแม้ว่าจะมีดวงตาเทพเจ้าของเจ้าจิ้งจอกน้อยก็ยากที่จะหลุดพ้นได้ด้วยสภาพของฉูเทียนในเวลานี้ก็ยิ่งยากที่จะหลบหนี ฉูเทียนได้ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งใบหน้าขาวซีดร่างกายอาบไปด้วยเหงื่อ จิตวิญญาณก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักดูเหมือนว่าจะร้ายแรงกว่าอาการบาดเจ็บภายนอกซะอีก ด้วยพลังจิตวิญญาณได้รับบาดเจ็บนั้นทำให้ฉูเทียนเคลื่อนไหวไม่สะดวกหากว่าเป็นคนอื่นแล้วก็คงจะขยับตัวไม่ได้แล้วก็นอนสมไปแล้ว ฮะอะไรนะ ในตอนนั้นเจ้าจิ้งจอกน้อยก็กวาดขาหน้าของมันเป็นวงกลมจากนั้นก็วาดวงกลมเล็กอีกหนึ่งวงพร้อมกับปรบขาทั้งสองข้างเข้าด้วยกันซึ่งหมายความว่าตอนนี้พวกเขากำลังโดนล้อมแล้วแมลงวิญญาณกำลังรุกเข้ามาจะมาถึงพวกเขาแล้วในเวลานี้ มารดามันเถอะที่แห่งนี้มันซับซ้อนไม่ต่างจากรังผึ้งเลยและมันมีแมลงวิญญาณมากมายขนาดไหนกันเนี่ยถึงสามารถล้อมรอบได้เร็วขนาดนี้ อย่างไรก็ตามในเมื่อเขาได้กระทำการตุ้นสิ่งมีชีวิตที่มีชาวในดินแดนแห่งนี้แล้วนั่นก็หมายความว่าการจะสำรวจดินแดนแห่งนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วแมลงวิญญาณเหล่านี้มันไม่เป็นมิตรเอาซะเลยใช่แล้วไม่ว่าจะยังไงเขาก็ต้องหลบหนีให้พ้นก่อน ที่จริงหากว่าฉูเทียนอยู่ในสภาพปกติแล้วก็เขาก็คงไม่จำเป็นต้องกลัวแมลงวิญญาณเหล่านี้เลยแม้แต่น้อยแต่ในตอนนี้มันไม่ค่อยจะดีนักเขาจะต้องหาสถานที่สงบสงบเพื่อรักษาแผลของตนเองก่อน เจ้าจิ้งจอกน้อยก็ใช้ดวงตาเทพเจ้าบอกฉูเทียนว่าหลายร้อยลี้ห่างออกไปนี้มันเป็นเมืองของพลังวิญญาณที่มีขนาดใหญ่มากๆมีประชากรหลายล้านตนเลยทีเดียว ฉูเทียนก็พยักหน้ารับรู้ ที่นี่คงจะเป็นฟาร์มสัตว์ของพวกมันสินะ ในตอนนั้นเจ้าจิ้งจอกน้อยก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งทันใดนั้นมันก็รีบเก็บดวงตาเทพเจ้าลงไปในทันทีพร้อมกับร้องคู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 ออกมาและชี้ไปยังคัมภีร์กลับเมืองที่เอวของฉูเทียน ใช่แล้วมันกำลังบอกว่าให้รีบใช้คัมภีร์กลับเมืองเพื่อหลบหนีอย่างนั้นหรอเนี่ย หลบหนีงั้นหรอ ฉูเทียนที่เดินทางมาถึงที่นี่อย่างยากลำบาก จะให้เขาหนีกลับไปได้อย่างง่ายๆงั้นหรอเนี่ย ฉูเทียนก็คิดใคร่ครวญอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่จะนำคัมภีร์กลับเมือง พร้อมกับอุปกรณ์ทุกอย่าง ใส่เข้าไปในท้องของเจ้าจิ้งจอกน้อย ให้มันเป็นคนเก็บเอาไว้ เจ้าจิ้งจอกน้อยในเวลานี้ ไม่รู้เลยว่าฉูเทียนกำลังมีแผนร้ายอะไรอยู่ ข้าจะยอมแพ้และแทรกซึมเข้าไปในเมืองแมลงวิญญาณ เพื่อหาโอกาสปลอมตัวออกมา เจ้าก็รอโอกาสเข้าไปช่วยข้า เข้าใจไหม ชูเทียนไม่มีเวลาที่จะอธิบายแผนการของเขาออกมาเลยซะด้วยซ้ำ เพราะว่าด้านนอกนั้น เหล่าแมลงวิญญาณได้ใกล้เข้ามาแล้ว พวกมันกำลังตะโกนเสียงดัง ไอ้เจ้าผู้บุกรุก เจ้าไม่มีทางให้หนีแล้ว หากว่าไม่อยากตาย จงออกมายอมแพ้ซะ เหล่าแมลงวิญญาณนั้นก็ไม่คิดเลยว่าเจ้าโจรร้ายนี้จะยอมแพ้ ในตอนนั้นใครจะรู้หรอว่าฉูเทียนก็เดินออกมา พร้อมกับยกมือขึ้นสูง และกล่าวออกไปด้วยภาษาแมลงวิญญาณช้าๆว่า ยอมแล้ว ข้าขอยอมแพ้ อย่าฆ่าข้าเลย ข้าไม่มีอะไรจะพูด แมลงวิญญาณหลายตนก็พุ่งเข้ามาจับกุมตัวเขาในทันที ฉูเทียนก็ถูกจับกดลงไปบนพื้น พร้อมกับถูกจับมัดด้วยโซ่ศิลาทมิฬ ฉูเทียนก็สามารถสัมผัสได้ว่าโซ่ศิลาทมิฬนี้สามารถยับยั้งพลังฝึกตนของเขาได้ด้วย ทำให้ฉูเทียนไร้ซึ่งการขัดขืนใดๆ ไข่มดปีศาจอยู่ที่ไหน พูดมา จิตสังหารที่รุนแรงของแมลงวิญญาณได้พวยพุ่งออกมายังฉูเทียน หากไม่เพราะว่าไข่ปีศาจจำนวนมากหายไป พวกมันคงจะฉีกร่างของเขาแหลกสลายไปแล้ว ข้าบอกแล้ว ข้าบอกแล้ว มันอยู่กับสหายอีกตนของข้า ฉูเทียนได้แสดงท่าทางหวาดกลัวตัวสั่นงันงก พวกเราไม่รู้ว่านั่นเป็นมดปีศาจที่พวกเจ้าเลี้ยงไว้ อย่าสังหารข้าเลย ข้าสามารถพาพวกเจ้าไปเอาไข่มดปีศาจกลับมาได้ ตกลงไหม เหล่าแมลงวิญญาณก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ในขณะเดียวกันที่ร่างกายของฉูเทียนตอนนี้ก็ไม่พบสิ่งของมีค่าอะไรด้วย พร้อมกับที่พื้นที่แห่งนี้เองก็ไม่ได้ใหญ่พอที่จะซ่อนไข่มดปีศาจจำนวนมากเอาไว้คนเดียวได้ ใช่แล้ว และคนเพียงคนเดียวนี้เป็นไปได้อย่างไรกันที่จะสังหารมดปีศาจจำนวนมากมายขนาดนั้นได้น่ะ แน่นอนว่าเขาจะต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านแม่ทัพโปรดสั่งการ พวกเราควรทำอย่างไรดี จับมันไปขังคุกเอาไว้ก่อน ข้าจะไปรายงานหลิงจู หลิงจูก็คือเจ้าแห่งนคร ฉูเทียนก็ถูกมัดมือเอาไว้ ก่อนที่เหล่าแมลงวิญญาณจะควบคุมตัวเขาไป เหล่าแมลงวิญญาณพวกนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นเจ้าจิ้งจอกน้อยเลย ซึ่งมันค่อยๆติดตามเหล่าแมลงวิญญาณพวกนี้กลับไปในเมืองใต้พิภพด้วยเช่นกัน